สวัสดีครับผมตันโจ คลิปนี้ผมจะพาไปดูดอกพญาเสือโคร่งที่ดอยปางขอนจังหวัดเชียงราย พร้อมจุดถ่ายรูปเช็คอิน 3 จุด เดี๋ยวเรามารอชมกันครับว่ามันจะสวยแค่ไหน ไปกันครับ เข้าทางดินมาได้แป๊บเดียว เราก็จะพบกับจุดถ่ายรูปจุดแรก ซึ่งเป็นจุดถ่ายรูปที่ 3 ของผม แต่เป็นจุดที่อยู่ใกล้สุดก่อนที่เราจะไปถึงลานฮอ เพราะว่าตรงนี้ผมวนกลับมาถ่ายตอนขากลับ เพราะตอนขามาคนจอดถ่ายรูปจุดนี้เยอะมากครับ ถ้าใครจะถ่ายรูปกับดอกพญาเสือโคร่งต้นนี้ แนะนำว่าตอนที่ผ่านมา ถ้าคนน้อยให้จอดถ่ายรูปก่อนเลยครับ จุดนี้จะอยู่ตรงหลังจากที่ถนนเริ่มเปลี่ยนจากถนนคอนกรีตมาเป็นทางดิน เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันดีกว่าครับ คนเริ่มมาเยอะหรือยังครับช่วงนี้
มาเยอะแล้วครับ
อ๋อจะเป็นช่วงส่วนใหญ่มาช่วงไหนครับ
อ๋อ ประมาณบ่ายๆครับเขามาเยอะกัน
บ่ายๆเนาะ ช่วงเช้าดูเงียบเหงาเนาะ
ใช่ครับ ปีนี้ดอกบานเร็วครับ
<laughs> ใช่ใช่เร็วมากเลย
ปกติต้องเป็นปีหน้า
ปกติต้องช่วงต้นปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ปีนี้บานเร็วเพราะว่าฝนมาเยอะด้วยครับปีนี้ ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ตรงไปเลยครับนี่
ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดทางแยกที่จะเข้าไปยังลานฮอดอยปางขอนนะครับ เป็นจุดที่คนมักจะเข้ามาชมดอกพญาเสือโคร่งกัน ก็คือทางนี้ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือ จะเป็นทางด้านขวามือของผมเลี้ยวซ้ายเข้าไป ตรงนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปเยอะพอสมควร เพราะว่าปีที่แล้วผมก็มา เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะเข้าไปที่ลานฮอกันก่อนว่าดอกพญาเสือโคร่งจะบานเยอะมากแค่ไหน ไปกันครับ
Yeah. You swipe left on my heart like a tied app. Two-step verification, but you knew the trap. Said I need space, but your timeline's packed. Our flame died quicker than a birthday snap. Your lips dripped honey with a cyanide twist. Canceled our plans like a streaming service missed.
ป้ายบอกว่าห้ามรถยนต์
We were Wi-Fi strong, but you switched to 5G speed.
เข้าแต่คิดว่ารถ มอเตอร์ไซค์น่าจะเข้าได้นะครับ
Let me buffering in your cloud of deceit. Got me like spam mail, love was on sale. You changed the password.
ยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่หรอก
Now
เรารีบมาไปหน่อยอะไรนะครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดจอดฮอนะครับ ปีนี้ผมว่าเรามากันเร็วเป็นนิดนึง ดอกยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่ แต่คิดว่าช่วงที่ผมออนคลิปไป ดอกน่าจะเต็มมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งกันต่อนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เคี้ยวเบาขนาดยิ้มคนน่ะ ได้อยู่เนาะอุ้ยสวย
ได้อยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวรถใหญ่ได้ว่ะ กี่ซีซีเนี่ยน้อง
900 กว่าครับ950ครับ
อืม
ตรงนี้จะเป็นพิกัดจุดถ่ายรูปกับดอกพญาเสือโคร่งบนดอยปางขอนจุดที่1นะครับ จุดนี้จะอยู่ตรงบริเวณลานฮอ แต่ว่าเราต้องเดินลงมาอยู่ปลายๆลานฮอนิดนึง 1 2 thank you
อ๋อไม่เคยจะช่วยพี่เราเท่าไหร่ นี่ถ่ายมันไหมเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย
นี่อัดไว้อยู่
อัดอยู่อ่ะ <laughs> หรอ
ใช่
ตรงไหนหมวก แล้วก็เข้า ไม่มีตีนเป็ดแบบนี้แหละ เกือบสตาร์ทไม่ติดรถ และตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปกับดอกพญาเสือโคร่งบนดอยปางขอนจุดที่2นะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยอีกจุดหนึ่งเลย ตรงที่ผมจอดถ่ายจะเป็นถนนคดเคี้ยวลาดลงมา และมีต้นพญาเสือโคร่งที่ดูเหมือนจะเป็นอุโมงค์ เราจะจอดถ่ายรูปเฉยๆก็ได้ หรือถ้าใครถ่ายคลิปวิดีโอ เราขี่ลงมาและถ่ายจากข้างล่างก็สวยดีเหมือนกันนะครับ และตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แนะนำนะครับ ไหนๆเรามาถ่ายกับดอกไม้แล้ว แล้วก็แวะมาถ่ายกับดอกบ๊วยสักหน่อย ตรงนี้จะอยู่บริเวณของสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง ปางขอนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเลยจากจุดที่เราถ่ายดอกพญาเสือโคร่งที่เป็นอุโมงค์เมื่อกี้มานิดเดียวนะครับ <sighs> บอกเลยว่า ไอ้ที่เคยเห็นเท่ๆมันไม่ง่ายครับทุกคน กับรถเหนื่อยกว่าขี่อีก สวัสดีครับ แวะให้ค่าบำรุงสถานที่นะครับ Thank you ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จบทริปปางขอนแล้วครับวันนี้ เส้นทางก็ไม่ได้ยากมาก รถเล็กขี่ตามมาได้นะครับ ทางกำลังสวยเลย ขี่สนุกดี ส่วนดอกพญาเสือโคร่งก็เริ่มบานแล้วกำลังสวยเลย คลิปนี้on air ไปน่าจะบานเต็มที่แล้วสำหรับคลิปหน้า Tanjo Official ของเราจะพาไปที่ไหน ฝากกด Subscribe ติดตามได้เลยนะครับ เจอกันครับทริปหน้า